หน่วยฝนจ๋า
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อตติยาเบญจกุล หรือเด็กๆเรียกครูไฟก็ได้นะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิด -19 ยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ ทำให้เรามาเจอกันในรูปแบบการเรียนออนไลน์ไปก่อนนะคะเด็กๆ วันนี้ครูไฟก็มีเรื่องราวสนุกๆ เกี่ยวกับเรื่อง อุ๊ย ได้ยินเสียงอะไรไหมคะเด็กๆ อุ๊ย เสียงอะไรน่ะ จ๊ะเอ๋ เรียนเรื่องฝนจ๋าไงคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเตรียมร่มและเสื้อกันฝนกันให้พร้อมนะคะเด็กๆ แล้วเราไปฟังเพลงและขยับร่างกายกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
ค่ะ เพลงจบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆได้ลองขยับร่างกายตามเพลงกันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้างั้นวันนี้เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรการเกิดฝนกันเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร ดวงอาทิตย์ดวงใหญ่ที่ให้พลังงานความร้อน เมฆลอยบนท้องฟ้าในอากาศแจ่มใส บ่อน้ำ สระน้ำ ทะเลหรือน้ำตก การระเหยของไอน้ำ ไอน้ำรวมตัวกันบนเมฆ เมื่อไอน้ำเยอะมากๆ จะทำให้เกิดฝนตก เมื่อฝนหยุดตกก็จะมีรุ้งกินน้ำขึ้นมาให้เห็น จากการเกิดฝน
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรการเกิดฝนกันไปแล้วนะคะ คราวนี้ครูไฟก็มีเกมมาให้เด็กๆได้ลองเล่นกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเล่นเกม หารูปภาพที่แตกต่างจากพวก โดยคุณครูนะคะจะจับเวลาข้อละ 5 วินาทีค่ะ แล้วเด็กๆ อย่าลืมนับคะแนนกันด้วยนะคะ ว่าเด็กๆตอบถูกคนละกี่ข้อ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อแรก เด็กๆลองดูสิคะว่าภาพไหนที่แตกต่างจากพวก คุณครูจะจับเวลาแล้วนะคะ เริ่มค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆ ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อขอไข่เป็นภาพของผึ้งนั่นเองค่ะ เพราะผึ้งเป็นแมลงมี6ขาและมีปีกสามารถบินได้นะคะเด็กๆ แต่แมวและวัวเป็นสัตว์4ขาและไม่สามารถบินได้นะคะเด็กๆ ข้อต่อมาเด็กๆลองดูสิคะว่ารูปภาพไหนที่แตกต่างจากพวก จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อคอควาย เป็นภาพของส้มที่เป็นผลไม้นั่นเองค่ะ แต่มะเขือเทศและผักกาดหอมเป็นผักนะคะเด็กๆ เด็กๆลองดูกันสิคะ รูปภาพไหนที่แตกต่างจากพวก จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ ข้อที่แตกต่างจากพวกก็คือ ข้อกอไก่ เป็นรูปภาพของมะระนั่นเองค่ะ ซึ่งมะระเป็นผัก แต่กล้วยกับแอปเปิลเป็นผลไม้นะคะเด็กๆ เด็กๆลองดูสิคะว่ารูปภาพไหนที่แตกต่างจากพวก จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะเด็กๆ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อคอควาย เป็นภาพของกระเป๋านั่นเองค่ะ ซึ่งกระเป๋าเป็นของใช้ แต่อีก2ภาพ เป็นรถไฟของเล่นและตุ๊กตาหมีค่ะ เด็กๆลองดูกันสิคะ ว่ารูปภาพไหนที่แตกต่างจากพวก จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อขอไข่ เป็นภาพบ้านนั่นเองค่ะ แต่อีก2ข้อ เป็นภาพของขนมเค้กค่ะ เรามาดูข้อต่อมากันเลยค่ะ ว่ารูปภาพไหนที่แตกต่างจากพวก จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะเด็กๆ ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อคอควาย เป็นภาพของรถนั่นเองค่ะ แต่อีก2ข้อจะเป็นภาพของต้นไม้นะคะเด็กๆ เด็กๆลองดูสิคะว่ารูปภาพไหนที่แตกต่างจากพวก จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะเด็กๆ ข้อที่แตกต่างจากพวกก็คือข้อกอไก่ เป็นภาพของเครื่องบินนั่นเองค่ะ ซึ่งเครื่องบินเป็นยานพาหนะทางอากาศนะคะ แต่รถยนต์เป็นยานพาหนะทางบกค่ะ ข้อต่อมาเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่ารูปภาพไหนที่แตกต่างจากพวก จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อคอควาย จาน ซึ่งจานเป็นภาชนะที่เราไว้ใส่อาหาร แต่ดินสอและยางลบ เป็นเครื่องเขียนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ วันนี้เด็กๆก็ได้ฝึกการสังเกตรูปภาพที่แตกต่างจากพวก เด็กๆตอบถูกกันคนละกี่ข้อคะ อยู่บ้านอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเกมก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆเล่นเกมกันสนุกไหมคะ เด็กๆตอบถูกทุกข้อเลยใช่ไหมเอ่ย วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรการเกิดฝนกันไปแล้วนะคะ ฝนเกิดจากดวงอาทิตย์แล้วก็น้ำ เมื่อน้ำโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์ ก็จะระเหยขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วก็ลอยรวมตัว เป็นก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วก็ตกลงมา กลายเป็นฝนนั่นเอง ค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ครูไฟฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองกันด้วยนะคะ ก่อนออกจากบ้านเด็กๆก็สวมแมสล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูไฟใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย